ขั้นตอนการสร้างนวัตกรรมการศึกษาด้วยการวิจัยและพัฒนา ขั้นที่ 1 ศึกษาองค์ความรู้หรือเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นแบบชิ้นงาน โดยวิจัยเอกสารจากการทบทวนวรรณกรรม หรือสัมภาษณ์ผู้รู้ ผู้ทรงคุณวุฒิ และศึกษาดูงาน ขั้นที่ 2 ประเมินความต้องการต้นแบบชิ้นงาน เพื่อหาองค์ประกอบ ปัจจัยนำเข้า กระบวนการ และรายละเอียด ขั้นที่ 3 พัฒนากรอบแนวคิดต้นแบบชิ้นงาน โดยเขียนกรอบแนวคิดที่ประกอบด้วยทฤษฎีและหลักการ องค์ประกอบของนวัตกรรม กระบวนการ การทำงานของนวัตกรรม ขั้นตอนตามลำดับ และรายละเอียดของนวัตกรรม ขั้นที่ 4 ถามความเห็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นการนำกรอบแนวคิดนวัตกรรมไปขอความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ โดยใช้วิธีส่งแบบสอบถาม ใช้เทคนิคเดลฟายหรือกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ขั้นที่ 5 ร่างต้นแบบชิ้นงาน เป็นการพัฒนาต้นแบบชิ้นงานของนวัตกรรมตามลำดับขั้นคือ การออกแบบชิ้นงาน และเขียนรายละเอียดของนวัตกรรม ขั้นที่ 6 รับรองและทดสอบต้นแบบชิ้นงาน เป็นการนำร่างนวัตกรรมไปทดลองใช้เพื่อหาประสิทธิภาพตาม 2 ขั้นตอนคือ 1. ทดลองใช้เบื้องต้น และทดลองใช้จริง ขั้นที่ 7 ปรับปรุงและการเขียนรายงาน เป็นการเขียนรายงานผลการวิจัยให้เป็นไปตามรูปแบบขนาดและรูปแบบอักษร